Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นความคืบหน้าของแผนการที่จะ Repeg ตัว Ustc ของ Luna Classic เนาะแล้วก็ในส่วนของข่าวของคริปโตนะครับข่าวของ Bitcoin แล้วก็การเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญในตลาดคริปโตนะครับแต่โดยรวมนะครับถือว่าตอนนี้นะครับตลาดโดยรวมก็ถือว่าเขียวขึ้นมาฟินแล้วนะหลายๆตัวเนี่ยบวกกันขึ้นมาเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นนะโฟลกี้สิบสองนะเปเป้สิบนะครับวิฟสิบห้า ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเยอะกันมากครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ และที่ทำให้คนอุ่นใจเลยก็คือว่า Bitcoin สามารถขยับขึ้นไปที่ประมาณ หกหมื่น หกหมื่นหนึ่ง ได้นะครับก็อยู่ไล่ๆตรงนี้นะครับก็ถือว่ายังดีกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นแปดพัน ก็ถือว่าอุ่นใจขึ้นมาบ้างเนาะและในส่วนว่าในส่วนของตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับตอนนี้เหมือนกับว่าเส้นสีเหลืองๆชมพูชมพูเนี่ยจะเริ่มตัดกันคลอสขึ้นไปแล้วอาจจะเป็นการกลับขึ้นไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าในส่วนของตัว Bitcoin สามารถไปยืนอยู่นะครับที่ หกหมื่นสองพัน ได้ก็จะเป็นการทำลายในส่วนของตัว heat map นะที่ผมได้ให้ทำดูเมื่อครั้งนั้นดูว่าถ้าเกิดทำลายตรงนั้นได้นะครับก็จะเกิดข่าวอย่างที่เราบอกเลยว่านักลงทุนนะครับสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมหาศาลจากการที่คาดการณ์ว่าตัว Bitcoin มันจะลงแถวซ้ายและ Bitcoin กลับขึ้นไปกวาดเรียบนะครับอะไรประมาณนี้นะเราจะได้เห็นข่าวแบบนั้นซึ่งเราจะได้เห็นข่าวแบบนั้นไหมก็ต้องรอดูครับว่าแต่ก็ไม่อยากที่จะให้ใครต้องเสียเงินนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ลงแทง short เนาะแต่บางครั้งตลาดมันก็ใจร้ายกับเราครับอาจที่จะสวนกลับขึ้นไปหรือบางครั้งเราบอกว่ามันจะขึ้นบางทีมันก็จะสวนลงมาก็มีการกินขึ้นมีการกินลงก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันเลยนะไอตัวนั้นนะนะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงข่าวอื่นนะครับผมขอเอาข่าวของลูน่าขึ้นมาอันดับแรกนะขออัปเดตในส่วนของตัวแผนงานนะครับ ที่นะครับจะมีการมอบรางวัลให้สำหรับใครก็ตามที่มีแผนการที่ยอดเยี่ยมสำหรับในส่วนของตัว Repeg ตัว Ustc นะให้กลับไปที่เงินดอลลาร์ได้ถูกไหมอ่าตอนนี้ก็มีการอัปเดตขึ้นมาแล้วนะครับก็คือว่าตอนแรกที่เขาจะให้เอ่อหนึ่งล้าน Ustc นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะก็คือว่าหลังจากที่ได้รับคำติชมแล้วก็ request อะไรต่างๆจากชุมชนเนาะเขาก็เสนอนะครับค่าตอบแทนเพิ่มเป็นครับห้าล้านเหรียญสหรัฐนะครับย้ำนะครับห้าล้านดอลลาร์เลยนะเออซึ่งนะครับสำหรับรางวัลนี้ก็เงื่อนไขเหมือนเดิมครับแต่ว่ารางวัลเพิ่มขึ้นก็คือว่าสำหรับการ repeg ที่สามารถกลับขึ้นไปได้เนาะอย่างที่แบบว่าสมบูรณ์แบบนะแล้วก็จะได้รับคำค่าตอบแทนต่างๆมากมายครับตามที่เขาได้ให้ไว้แล้วนะเออซึ่งนะครับรางวัลนี้ก็จะมีการแบ่งออกเป็นแบบนี้ด้วยนะก็คือว่าเงินเนี่ยจะชำระล่วงหน้าให้กับคนที่ผ่านแบบการคัดเลือกมาถูกไหมชำระล่วงหน้าไปก่อนเลยครับหนึ่งล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะหลังจากนั้นครับพอมีการตรวจสอบโค้ดอะไรต่างๆนะเบื้องหลังเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลืออีกสี่ล้านเหรียญเนี่ยก็จะมีการชำระให้เป็นรายงวดเป็นรายเดือนเดือนต่อไปจนถึงสิ้นเดือนหรือว่าจนถึงการรับประกันหกเดือนนั่นอาจก็ถึงจ่ายตอนสุดท้ายนะเพื่อบำรุงรักษาห่วงโซ่และอุปทานโดยอันนี้ก็ถือว่าโอ้โหแรงจูงใจเยอะมากเลยนะซึ่งนะครับ Binance ที่เคยทำแคมเปญเหนืออะไรพวกนี้ก็ยังไม่ได้แบบไม่ใจปล้ำขนาดนี้เลยนะหรือว่าในส่วนของตัว เจ้าอื่นเนี่ยก็ยังแบบไม่ได้ใจปล้ำขนาดนี้ แต่นี่คือ Luna Classic ก็คือว่าจัดมาเลยนะ ก็ถือว่าดีนะครับทำให้ในส่วนของ Developer หรือว่าทำให้คนที่ทำงานเนี่ยมีกำลังใจ แล้วก็อยากที่จะทำมันจริงๆเนาะแล้วก็ลงทุนแล้วก็มีแบบ เม็ดผลตอบกลับมาแบบคุ้มค่าเนาะก็จะได้แบบลงทุนอย่างเต็มที่หรือว่าทำงานอย่างเต็มที่นะซึ่งถ้าเกิดว่าเขาสามารถ repeg กลับขึ้นมาหนึ่งดอลลาร์ได้ถือว่าก็ถือว่าไม่มากเลยนะก็ถือว่าโอ้ดีแล้วนะแล้วก็ในส่วนของตัวเเขาก็ยังสามารถที่จะซื้อตัว Ustc เก็บของเป็นรางวัลของเขาด้วยได้ถูกไหมสมมุติว่างวดแรกถูกไหมหนึ่งล้านดอลลาร์เขาได้มาแล้วโอ้โหแผนของเขานี่ผ่านแน่นอนเขาเอาหนึ่งล้านดอลลาร์ไปซื้อ Ustc เก็บไว้รอแบบมันกลับ repeg ขึ้นไปนั้นก็ได้ก็ยิ่งทำให้เขารวยขึ้นไปใหญ่อีกก็ถือว่า ใครมีโครงการนี้หรือว่าใครสามารถทำได้นี่ก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีขึ้นใหม่ได้เลยนะ แล้วก็นะครับตอนนี้ก็ได้มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าตัว Gemini นะครับจะทำการถอดหรือว่าประกาศถอดตัว Luna Classic ออกจากรายชื่อในวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะอ่าทีนี้ฟังแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจครับสิ่งที่เขาจะถอดออกนี่ก็คือว่าตัวที่มันอยู่ในห่วงโซ่ตอนนั้นก็คือว่าตัว W Luna Classic นะคือตัวที่ wrap ไว้นะครับซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับตัว Luna Classic นะอันนี้ก็คือว่าใครนะครับที่มีในส่วนของตัว W Luna หรือว่าตัว wrap เอาไว้เนี่ยก็สามารถแกะ wrap ออกมาแล้วก็ ทำการอะไรต่างๆโอนหรือว่าขายหรือว่าทำอะไรก็ได้แต่นะครับในกระสวยอวกาศที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะที่เขากำลังจะเปิดในส่วนของตัว Shuttle Bridge อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งคนที่ถือ Luna Classic ที่เป็น Luna Classic ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรนะนะไม่เกี่ยวกับตัว Luna Classic ตัวนั้นอยู่แล้วนะอันนี้เป็นตัว wrap นะครับซึ่งผู้ที่ถือ Gemini นะครับก็อาจที่จะทำการเทขายตัว Luna ประมาณสัก สิบจุดสี่ พันล้านตัว W Luna นะของพวกเขาลงในส่วนของตัว Uniswap เนาะที่มันเป็นสัญญาเก่าคืออันนี้เรารู้แล้วว่ามันดั้งเดิมมันมาจากตัวอ่า Ethereum เนาะอ่ะอันนี้ก็อาจจะมีการเทขายตรงนั้นครับแล้วก็เขาบางคนก็ยังมองในแง่ดีว่าอาจจะมีบางคนนะครับคือแบบซื้อจุ่มนะตอนนี้คือแบบซื้อในราคาที่ถูกที่มีคนกำลังเทขายคือ สิบจุดสี่ พันล้านเทขายลงมาสภาพคล่องพอไหมหรืออะไรพอไหมแล้วก็การที่มีบางคนบอกว่าเออจะมีการเข้าไปเก็บของราคาถูกเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูทีนะครับหรือว่าใครอยากจะเข้าไปเก็บเนี่ยก็ต้องดูทีนึงว่าเขาเนี่ยจะมีคนมาสานต่อโปรเจกต์ของตัว Luna หรือของ ที พี แอล หรืออะไรแบบนี้ไหมซึ่งก็ต้องมีชุมชนที่เหมือนกับ Luna Classic นะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปเสี่ยงดวงอะไรดูก็ดูให้ดีๆนะครับอ่ะคือคือถ้าเกิดมันลงมาก็คือลงมาเยอะๆเลยนะ แต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เหมือนมีคนกำลังเร่งจังหวะการ dump ของตัว W Luna จาก Gemini แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูส่วนของตัว transaction เนาะเราจะเห็นได้เลยว่าคนคนนี้นะครับที่เขาทำการเทขายไป ถ้าเกิดว่าเราดู transaction ของเขาก็ได้นะ อันนี้ก็คือกระเป๋าของเขานะกระเป๋าของเขามีอยู่ประมาณสัก หมื่นแปดพันสองร้อย ดอลลาร์เนาะตอนนี้เขามีตัวส่วนของตัว W Luna Classic ประมาณสัก หมื่นสี่พัน นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ได้มีการเทคงเทขายออกไปแล้วด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับมานะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของตัวกระเป๋าเงินของเขานะ แล้วก็เลื่อนไปดูในส่วนของตัว transaction ที่มันมีการขายออกจากตัว Gemini นะพวกนี้นะก็เข้าไปดูได้เลยนะครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงเห็นไหมครับว่าเขาเริ่มที่จะขายโทเค็นสลับโทเค็นอะไรออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะก็ค่อยๆขายไปทีละนิดทีละนิดคือสภาพคล่องมันไม่เยอะครับอาจจะขายออกทีละห้าร้อยทีละพันทีละ สองสามพัน อะไรแบบนี้ไปเรื่อยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราเทตุ้มทีเดียวเนี่ยเป็นล้านเลยก็คือว่านั่นแหละครับตลาดลบเก้าสิบเก้าลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทีนี้เราก็มาดูอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เขากล่าวว่าเขาจะเสนอตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีหรือที่ปรึกษาให้กับตัวอีลอนมัสก์นะสำหรับเขาถ้าเกิดว่าเขาได้รับเลือกการเป็นประธานาธิบดีก็ถือได้เลยว่าแหมมาคู่กันจริงๆครับสองคนนี้แล้วก็ไม่พอครับหลังจากนั้นครับอีลอนมัสก์เขาก็บอกว่านะครับผมยินดีที่จะสนับสนุนอันนี้ก็คือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดถึงอะไรเนาะอันนี้คือรูปที่อีลอนมัสก์เป็นคนแชร์เป็นคนโพสต์นะอ่ะซึ่งนะครับในป้ายนี้ก็มีเขียนตัว D O G E นะอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราดูเผินก็อาจจะเป็น Dog นะครับแต่ตอนนี้มีเหรียญใหม่เกิดขึ้นมาแล้วก็คือ D O G E อย่างเงี้ยนะอ่ะมันก็กลายเป็นว่าเหรียญนี้ก็โอ้โหพุ่งกันเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับตอนนี้ที่ผมดูล่าสุดนะก็ถือว่ามาแรงจริงนะครับแล้วก็อาจจะเป็นหมายถึง Doge หรือเปล่าหลังจากนี้ X เนี่ยจะนำตัว Doge มาในส่วนของการชำระเงินหรือว่าการให้บริการอะไรต่างๆเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยใน X หรือเปล่าต้องรอดูกันครับแต่ตัว Dogecoin ก็บวกขึ้นไปแล้วเนาะประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะบวกรอหลังจากที่มีการบวกขึ้นมาของคริปโตอื่นๆด้วยนะรวมถึง Bitcoin แล้วก็ข่าวนี้ออกมาก็ยิ่งทำให้มันบวกขึ้นไปอีกนะแล้วก็มาพูดถึงผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนหนึ่งก็คือกัมลาแฮร์รี่เนาะเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มภาษีในส่วนของนิติบุคคลจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอันนี้ก็ดูเหมือนว่าน่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับคนมากพอสมควรนะอ่ะคนจะหนีมาซบคริปโตหรือเปล่าถ้าเกิดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมานะแล้วถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นประธานาธิบดีจริงๆนะครับเราก็อาจที่จะได้เห็นหน้าของตัวแกรี่เกสเลอร์อีกก็ได้นะครับเพราะว่าคุณกัมลาแฮร์รี่กำลังพิจารณาแกรี่เกสเลอร์นะให้นั่งตำแหน่งประธานาธิบดีกระทรวงการคลังหากได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีนะอันนี้ตามแหล่งข่าวในสภานะก็โอ้โหถ้าเกิดมาอีกรอบนึงเนี่ยตอนนี้เราก็อยากให้เขาออกกันจะแย่อยู่แล้วนะครับอ่ะถ้าเกิดว่ามาอยู่อีกสมัยนึงเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบหนักหน่วงนะ Bitcoin จะได้ขึ้นไปหมื่นไปแสนเมื่อไหร่นะน่าจะไปสัก สองแสน สามแสนนี้ก็น่าจะยากเลยนะถ้าเกิดว่ามาแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันก็แตกต่างจากตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งทรัมป์เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะลดหย่อนภาษีมหาศาลให้กับชาวอเมริกันนะเออก็คือแบบว่าคือแตกต่างจากคุณแกมาลาเลยนะที่จะเพิ่มภาษีอันเนี้ยทรัมป์เนี่ยลดภาษีนะใครจะชอบใครก็ว่าตามนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่ายังมีข่าวดีนะเพราะว่าคุณแมทธิวซีเกอร์แห่ง VanEck นะครับเขาก็ได้บอกกับในส่วนของตัวสำนักงาน ซี เอ็น บี ซี ว่าการขายหุ้นครั้งใหญ่ของ Bitcoin ทั้งหมดเนี่ยได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับอันนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นของตัว Bitcoin ที่กำลังจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆเจ้าในส่วนของตลาดเนาะฝั่งอเมริกาเนี่ยคือว่าการขายหุ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือหมดไปแล้วนะอ่ะ ตอนนี้ที่เราได้เห็นตลาดเขียวๆเนี่ยหมายความว่ามันกลับขึ้นมาแล้วหรือเปล่าหลังจากที่โดนกดดันโดนขายออกขายออกขายออกอะไรแบบนี้นะอ่ะก็ถ้าเกิดว่ามันกลับมาได้จริงๆนะก็ขอให้มันกลับขึ้นไปสักแสนสองแสนเลยก็ยิ่งดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับเงินก็น่าจะไหลเข้าในส่วนของคริปโตมากขึ้นเนาะเพราะว่าจากรายงานล่าสุดนะครับจากผลสำรวจของรอยเตอร์เขาระบุว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับจะลดอัตราดอกเบี้ยสามครั้งโดยรวมประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นไปตามนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ยังมีข่าวดีอื่นอีกมากมายนะครับที่มาต้อนรับหลังจากที่มีการบอกว่าเออมีการขายหุ้นอะไรของ Bitcoin เนี่ยคือขาลงเนี่ยมันจบลงแล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของธนาคารเก่าแก่เป็นอันดับสองของอิตาลีนะเขาเตรียมที่จะให้บริการการซื้อขาย Bitcoin แก่ลูกค้าของเขามากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านรายก็ถือได้ว่าโอเคเมืองอิตาลีเมืองแห่งผู้ดีเนาะมาถ้าเกิดว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ามาเพิ่มนะครับไม่ว่าจากประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับมันก็ยิ่งเป็นผลดีมากขึ้นเท่านั้นเนาะคือการซื้อขาย Bitcoin มันก็จะทำให้มูลค่าของเขาเนี่ยสูงขึ้นนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับการที่เราได้เห็นตลาดเขียวๆแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกเนาะเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของตัว Tron เนาะเขาก็ได้สร้างหรือว่าขอให้มิ้นในส่วนของตัว Ustc นะครับมูลค่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะขึ้นมาอีกแล้วนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่มีอยู่ตลอดตลอดเนาะสำหรับ Tron นะครับซึ่งทุกๆครั้งที่มีการมิ้นนั่นหมายความว่ามีเงินไหลเข้าสู่ระบบมากขึ้นแล้ว Bitcoin ก็จะปั๊มเนาะอาจจะปั๊มมากปั๊มน้อยอันนี้ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลารอบนี้นะครับจะปั๊มมากหรือเปล่าซึ่งก่อนหน้านี้ปั๊มครับไปประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะที่มันขึ้นไปก่อนโอ้มีแรงเทขายจากตัว อี ที เอฟ หรือแรงเทขายจากตัวเยอรมันเข้ามามันก็อาจที่จะไม่ได้สูงขึ้นตามที่เราอยากคาดเนาะแต่รอบนี้ที่เขาบอกว่าแรงเทขายทั้งหมดเนี่ยจบลงแล้วรอบนี้จะปั๊มขึ้นไปได้ไกลกว่าเดิมหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะทุกๆครั้งที่มีการมิ้น Ustc เพิ่มราคาของ Bitcoin มูลค่าของมันก็จะเพิ่มเองครับ ซึ่งในส่วนของตัวคุณจันทิซันซึ่งในส่วนของตัวคุณจัสตินซันนะครับผู้บริหารของ Tron เนาะหรือว่าเจ้าของ Tron เนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้ว่าจีนเนี่ยกำลังจะเลิกแบน Bitcoin แล้วก็เลิกห้ามขุด Bitcoin นะซึ่งอาจจะมีการปลดล็อกอะไรหรือว่าคุณจัสตินซันเขารู้อะไรหรือเปล่าถึงได้ทวิตแบบนั้นนะอันนี้ก็ต้องรอจับตาดูกันอีกทีนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าผู้ใช้หน้าใหม่ของ Tron เนี่ยจะกำลังจะเพิ่มขึ้นหลายล้านคนนะหลังจากในส่วนของตัว Market Cap ของตัว Tron เนี่ยแซงหน้า เอ ดี เอ เข้าไปแล้วนะครับซึ่ง Tron เนี่ยก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เห็นแล้วว่าตัว Tron เนี่ยเขาพัฒนาอะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Solution Utility หรือว่าในส่วนของ Chain หรือว่าการ Cross Chain อะไรพวกนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะซึ่งตอนนี้นะครับ Tron ก็ถือได้เลยว่าเป็นบล็อกเชนที่มีสายป่านการเงินที่แบบค่อนข้างหนาเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีมูลค่าหรือว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะเป็นอันดับที่สิบตามมูลค่าของตลาดประมาณสัก หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์นะครับซึ่งเฉือนเอาชนะเจ้าตลาดอย่างตัว เอ ดี เอ หรือว่า Cardano ไปในที่สุดแล้วนะอ่ะก็ถือได้เลยว่าตอนนี้ใครถือ Tron อยู่ก็น่าที่จะบวกขึ้นมาเนาะแล้วก็ เอ ดี เอ ก็ต้องสู้เขานะเพราะว่า เอ ดี เอ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ดีเหมือนกันครับแต่ว่าหลังจากที่ตลาดหมีรอบก่อนนะหรือว่าในส่วนของตลาดกระทิงในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะที่ขึ้นไปแรงหลังจากนั้นก็หลายๆคนก็โดนลงมาบางคนก็ต้องขายขาดทุนเนาะอ่ะแต่ก็มีบางจังหวะบางเวลานะครับที่เขาก็ขยับขึ้นมาเหมือนกันหลังจากนี้เขาสามารถที่จะเรียกคืนตำแหน่งของเขากลับไปได้ที่ยอดของเขาได้หรือเปล่าก็ต้องมาคอยลุ้นเอาใจช่วยสำหรับคนที่ถือ เอ ดี เอ อยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว Meta Planet ช้อนโฮนะครับ ประกาศซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก ห้าร้อย ล้านเยนนะครับ ในส่วนของตัวตลาดที่มันซบเซาเนาะถึงแม้ว่ามันจะบวกขึ้นมาได้ไม่เยอะนะครับ แต่เขาก็ช้อนกลับขึ้นไปอีกเนาะ คนนี้ก็ได้ฉายาว่าเป็น Michael Saylor หรือว่า MicroStrategy แห่งเอเชียนะครับ เพราะว่าในส่วนของการซื้อขายของเขาเนี่ยแต่ละครั้งก็แบบเงินเยอะพอสมควรนะอ่าซึ่งตอนนี้นะครับเขาได้ซื้อ Bitcoin เข้าไปเพิ่มนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีการ ถือ Bitcoin เพิ่มเติมประมาณสัก ห้าสิบเจ็ดจุดสองเจ็ดสาม Btc คิดเป็นเงินมูลค่าประมาณสัก ห้า ล้านเยนหรือประมาณสัก สามจุดสี่ ล้านดอลลาร์นะ อันนี้ตามที่เขาแถลงการมามะแต่จริงๆแล้วนะครับเขาก็ได้มี Bitcoin ทั้งหมดประมาณสัก สามร้อยหกสิบ Bitcoin นะ ซึ่งก็เป็นเงินมูลค่าประมาณสัก สามจุดสี่ พันล้านเยนหรือเป็นเงินประมาณสัก ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์เองครับอ่ะก็ถือได้ว่าซื้อเข้ามาเรื่อยๆเนาะเปลี่ยนพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์นะครับเก็บเข้ามาเรื่อยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก็บตุ้มเดียวใหญ่ๆเนาะเขาก็ค่อยๆทยอยเก็บทยอยเก็บเก็บมาเรื่อยๆแบบนี้ครับเดี๋ยวมันก็ค่อยๆสะสมค่อยๆเยอะเองอะนะแต่ก็ไม่ใช่ Meta Planet เจ้าเดียวนะครับ เพราะว่าโผล่มาอีกรายแล้วนะครับ Galaxy Digital เนาะก็ได้เข้าซื้อ Bitcoin เพิ่มอีกประมาณสัก สี่ร้อย Bitcoin นะท่ามกลางตลาดที่มันแบบค่อนข้างที่จะขยับขึ้นมาขยับขึ้นมานิดๆเนาะก็ถือได้ว่าเป็นความเชื่อมั่นของตลาดเนาะว่า Bitcoin มันสามารถกลับขึ้นมาได้คือว่ามันสามารถทำลายแนวประมาณสัก ห้าหมื่นแปดพัน ขึ้นมา หกหมื่น หกหมื่นหนึ่ง ได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าทำลาย หกหมื่นสองพัน ก็น่าจะมีการกระโดดเข้ามากับหลายๆเจ้าหลายๆคนเนาะเพราะว่าคนก็น่าจะมองแล้วว่าโอเคมันน่าจะกลับขึ้นไปได้อะไรแบบนี้ซึ่งนะครับจากที่เขาซื้อเข้ามาเพิ่มเนาะประมาณสัก สี่ร้อย Bitcoin นะครับในวันที่ สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมานะครับซึ่งการซื้อครั้งนี้ก็ทำให้ในส่วนของตัว Galaxy Digital เนี่ยมี Bitcoin ที่ถือรวมกันประมาณสัก สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ Btc เป็นเงินมูลค่าประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดห้าหก ล้านดอลลาร์นะครับก็ถือว่าอืมมาเลยครับตลาดร่วงมา ห้าหมื่นแปดพัน นี่ หกหมื่น นี่เขาชอบนักนะเก็บเข้าไปเรื่อยๆนะสำหรับวาฬเนาะ ซึ่งประเด็นสำคัญสำคัญมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ได้มีรายงานออกมาอีกว่านักขุด Bitcoin เนี่ยก็ได้ชะลอการเทขายเหรียญออกไปในช่วงนี้เนาะอาจส่งผลดีต่อราคาของ Bitcoin มากกว่าที่คิดเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของตัวมาราธอนเนาะเขาก็ซื้อ Bitcoin เข้ามาเพิ่มเนาะตลาดเหมืองอื่นอีกหรือว่านักขุดอื่นอีกก็เริ่มทยอยชะลอการขายออกไปแล้ว ซึ่งหมายความว่าปริมาณ Bitcoin ที่จะไหลเข้าสู่ตลาดเนี่ยก็จะมีน้อยมากขึ้นนะครับแล้วก็จะหายากมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งอันนี้เองนะครับอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้เนาะที่การไหลเข้านะครับของ Bitcoin มันก็จะน้อยลง ความหายากก็จะมากขึ้นมูลค่า มันก็จะทำการเพิ่มขึ้นเองครับอ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันเนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ